สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับช่องเทสสายแดกแล้วนะครับ วันนี้เรามารวม10ร้านอร่อยตลาดเสรีครับผม อยู่ซอยเจริญกรุง109นะครับ ติดกับโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ครับผมไปเราไปกันดูครับเป็นร้าน10ร้านไหนบ้าง
ขนมถ้วยนึ่งสดครับ นี่ครับ นึ่งกันสดๆครับนี่ฮะ นึ่งในตลาดครับนี่ครับ นี่ครับ ครับ เทตัวครับแล้วเดี๋ยว นึ่งเดี๋ยวเขาเทหน้าครับ ฉ่ำมาก นะครับซูชิเบอร์นะครับ ร้านปันปันซูชิครับขออนุญาตครับ นะครับ burn แซลมอนนะครับนะฮะนะครับเรียบร้อยครับ มีไรเดอร์มาซื้อเยอะครับเนี่ย ใส่ชีสครับ อันนี้น่าจะขายดีครับ นะใส่ชีสแล้วก็ burn ซ้ำครับ ปันปันซูชิ ตลาดเสรี2ครับ นี่ครับธัญพืชครับ มีอัลมอนด์มี วอลนัท พิทาชิโอนี่ฮะรวมธัญพืช นะครับ
เสรี2
นะครับ ตลาดนี้น่าเดินครับขอบคุณครับ และยาก็มีนะ เนี่ยอบกันตรงนี้เลยครับ แม่น้ำครับ บริการเผานะฮะร้านนี้ โอเล่กุ้งซิ่ง นะครับ สั่งเนื้อเผาไปนั่งกินด้านในครับ ที่นี่บริการดีครับ อันนี้420นะครับ มีที่นั่งให้ครับ
นะครับอันนี้เป็นร้านน้ำสมุนไพรครับผม มีมะตูมครับ มีใบเตย มีอะไรเอ่ย มีกระเจี๊ยบ มีนี่ครับตะไคร้ครับผม มีฝาง มีพุทรานี่ครับ มีหล่อหังก๊วย หลายอย่างครับจับเลี้ยง เขาจะบอกฮะจับคู่สมุนไพรอะไรบ้าง ชื่อร้านปลายกระบอกครับผม น่าสนใจร้านนี้ เป็นน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพอะไรประมาณนี้ครับ พวกขิงพวกเนี่ยฮะหลากหลายฮะ เพื่อนๆลองแวะมาดูครับ ว่ามีอะไรที่แบบเหมาะกับเพื่อนๆแล้วชอบอยากทานไหนก็ลองสั่งกันดูครับ ดู healthy มากครับร้านนี้ นะครับเขามี base แล้วก็เนี่ยตักน้ำสมุนไพรใส่เข้าไป นี่ครับลูกกลมๆน่ากินมากเลยครับร้านนี้ ขนมจีบส้มครับผม ชุดหนึ่งก็ประมาณ30 40 50มีหลายราคาครับแล้วแต่จำนวนปริมาณที่เราต้องการครับ ทำสดๆใหม่ๆน่ากินครับ
อนุญาตนะฮะนี่เป็นซาโมซ่าครับอิสลามครับ เราตีกรอบครับ ชื่อร้านโรตีไม่มีชื่อครับโรตีทอดมัตตบะ นี่ครับ ขนม ไข่เตาถ่านครับ ที่ตลาดเสรี2ขออนุญาตนะครับ ติดกับโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ครับผม นะครับใช้เตาถ่านนะครับเนี่ย นี่ครับ ทำกันใหม่ๆครับ ชุดละ30 บาท นี่ครับ สดๆเลยครับ นี่ครับ นะครับ ครัวซองวอฟเฟิลครับผม หน้าชื่อฮาน่าครับ ครับอบใหม่ๆสดๆครับ รับ คนละครึ่งเลยนะครับ ที่ร้านฮาน่าใช่ป่ะฮะ ขออนุญาตนะครับ
ถ่ายจากเตาเลยก็ได้เดี๋ยวผมกำลัง
อ๋อยกออกพอดีเหรอฮะ
ใช่ครับเสร็จพอดีเลย
นะครับที่ร้านฮาน่าครับน้องน่ารักมากเลย นะครับเปิดให้ดูครับ โอ้กลิ่นหอมมากครับ หน้าโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ครับตลาดเสรี2
จะมีเฉพาะวันจันทร์กับวันพุธ
มาเฉพาะวันจันทร์กับวันพุธนะครับ ร้านนี้อยู่หน้าตลาดเลยครับ น้องบอกมาวันจันทร์วันพุธครับ อยากทานมาได้เลยครับอบวนสดๆเลยครับนี่ฮะ ฟูฟ่องละอองเฟื่อครับเนี่ยเป็นไงครับนะครับ
ตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับ
นี่ครับจากนี้
แต่ยังไม่ได้อบ
อ๋ออบแล้วมานี่ครับ
ได้
แล้ววันอื่นขายที่ไหนครับ
ปกติจะมีร้านประจำอยู่ครับมีอยู่สีลมจิวเวลรี่เค
อ๋อร้านประจำอยู่ที่ อ๋อที่สีลม
ใช่ละซอยละลายซับตึก AA อันนี้ขายทุกวันครับแล้วก็มีตรง
อ๋ออยู่อะไรครับ อ๋อครับ
CW พระราม 9ด้วยครับ
ครับผม ครับอบสดๆครับฮาน่าครับผม
แล้ว
วอฟเฟิลครัวซอง น่ากินมากครับผม นะลูกค้าเต็มครับเนี่ย ตลาดเสรีนี่มาแค่2 วันนะครับ มาเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ขายถึงประมาณ5 โมง 6 โมงเนี้ยครับ
5 โมง 6 โมงเย็นนะครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
อย่าลืมครับร้านฮาน่าครับผม นะฮะ
อัลมอนด์ได้แล้วนะ
ขายที่สีลมนะครับขายหลายที่ฮะ AAA ทำสดๆเลยครับ อบกันอยู่หลังร้านนะครับ ครับมีทั้งวอฟเฟิลมีหลายอย่างครับ ลูกค้าเยอะครับร้านนี้